สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ บ่ายโมงครึ่ง ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับนำข่าวกรมบัญชีกลางมาแจ้งท่านผู้ชมครับ ซึ่งกรมบัญชีกลางได้ขึ้นข่าวทางเพจกรมบัญชีกลางเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งรายละเอียดในนั้นกรมบัญชีกลางได้แจ้งวันโอนเงินผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุด เก้าร้อย บาทแบ่งโอน สาม งวดนะครับ รายละเอียดท่านผู้ชมไปอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกเราจะแนบลิงก์ข่าวของกรมบัญชีกลางข่าวนี้ที่ลงข่าวตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ไว้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ข่าวของกรมบัญชีกลางนะครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมบัญชีกลางแต่ในคลิปนี้เราจะอธิบายให้ฟังก่อนดังต่อไปนี้รายละเอียดอ่านเพิ่มเติมที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับ กรมบัญชีกลางนะครับจะโอนเงินให้ผู้สูงอายุนะครับ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วและผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วนะครับ ซึ่งเงินนี้ เขาจะโอนอยู่สองช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งครับ ผู้สูงอายุรายใดที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ใครที่ผูก เลขบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักผูกพร้อมเพย์แล้ว เงินจะโอนเข้าพร้อมเพย์นะครับ ส่วนใครไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ แต่เมื่อปีหกหกเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไปแล้ว ท่านไม่มีพร้อมเพย์นะครับเงินก็จะเข้าบัญชีบุคคลอื่น ตามที่เคยทำเรื่องส่งไปคลังจังหวัดไปแล้วนะครับ ส่วนรายใดไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แต่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น เงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีร่วม กับบุคคลอื่นตามที่เคยทำหนังสือยินยอมให้โอนส่งคลังจังหวัดไว้แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วน ใคร ที่ยังไม่มีพร้อมเพย์ และ ยังไม่เคยทำเรื่องทำหนังสือยินยอมส่งไปคลังจังหวัดนะครับ ทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับคนอื่นบ้าง หรือใครที่ประสงค์จะ ทำหนังสือยินยอม ให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นเลยทำนองนี้ใครยังไม่เคยทำไว้ก่อน และตอนนี้ท่านไม่มีพร้อมเพย์และเดินทางไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไม่ได้แน่นอน ก็จะก็จะต้องทำหนังสือยินยอมให้โอน เข้าบัญชีร่วมบุคคลอื่นหรือให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ส่งไปคลังจังหวัดจึงจะได้เงินนี้นะครับซึ่งรายละเอียดวิธีทำ หนังสือยินยอม ให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือวิธีทำ หนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้พูดเรื่องเงินนี้ก่อนว่าใครได้น้อยได้มากกว่ากันได้ไม่เท่ากันนะครับตามสิทธิ์ และวันโอนโอนวันที่เท่าไหร่บ้างในแต่ละงวดสามงวดนั้น ฟังครับ ได้เงินไม่เท่ากันนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะมีคนได้เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย ตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับคนที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดอันนี้จะได้เดือนละร้อยครบทั้งเก้าเดือนก็คือได้เดือนละร้อยของเดือนเมมกราคมหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดเลย ก็จะแบ่งโอนสามงวดงวดที่หนึ่งโอนในเดือนมีนาสามร้อยนะครับเป็นเงินร้อยของเดือนมกราถึงมีนาโอนสามร้อยเต็มไปเลยนะครับ งวดที่สองโอนในเดือนมิถุนายนหกเจ็ดโอนเดือนละร้อยของเดือนเมษาถึงมิถุนายนหกเจ็ด สามร้อยได้เต็มด้วยนะครับ โอนงวดที่สามเดือนกันยายนหกเจ็ดโอนเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมถึงกันยาสามร้อยก็ได้เต็ม กลุ่มเกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดจะได้เก้าร้อยบาทเต็มนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมกราคมสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ อันนี้ได้แปดร้อย ไม่ได้ของเดือนมกราคมหกเจ็ดนะครับ โอนงวดแรกสิบเอ็ดมีนาก็ จะได้สองร้อย โอนงวดสองเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะได้สามร้อยงวดสามโอนเดือนกันยายนได้สามร้อยนะครับ ส่วนผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ด ได้เจ็ดร้อยไม่ได้ของเดือนมกราคมหกเจ็ดกับกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับเริ่มได้มีนาหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ดงวดแรกโอนเดือนมีนาได้หนึ่งร้อยงวดสองโอนเดือนมิถุนาได้สามร้อยงวดสามโอนของเดือนกันยายนได้สามร้อยนะครับ รวมเจ็ดร้อยโอนสามครั้งนะครับผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมีนาคมสองห้าศูนย์เจ็ด อันนี้ได้หกร้อย ได้เดือนละร้อยของเดือนเมษาถึงกันยายนนะครับ งวดแรก โอนเดือนมีนาคมไม่ได้รับของเดือนมกราคมกุมภามีนายังไม่ได้รับนะครับ จะได้ไปรับงวดสองเดือนมิถุนาได้รับเดือนละร้อยของเดือนเมษาถึงมิถุนาเดือนละร้อยก็ได้สามร้อยงวดสามโอนในเดือนกันยายนครับก็จะได้รับเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมถึงกันยาสามร้อยครับรวมโอนสองงวดได้หกร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเมษายนสองห้าศูนย์เจ็ด จะได้ห้าร้อยครับ โดยได้เดือนละร้อยของเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดถึงกันยายนหกเจ็ด งวดที่หนึ่งโอนเดือนมีนาไม่ได้รับเงิน งวดสองโอนเดือนมิถุนาได้รับเงินสองร้อยได้สองเดือนของเดือนเมษาพฤษภาได้ได้ของเดือนพฤษภาหกเจ็ดกับมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ งวดสามได้เดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา ได้สามร้อย รวมโอนสองงวดได้ห้าร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ด อันนี้จะได้สี่ร้อยได้เดือนละร้อยของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนงวดหนึ่งไม่ได้รับการโอนงวดสองได้รับการโอนหนึ่งร้อยเฉพาะของเดือนมิถุนายนนะครับโอนในเดือนมิถุนายน งวดสามได้รับเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา โอนในเดือนกันยาได้สามร้อย สองโอนสองครั้งก็ได้สี่ร้อยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าศูนย์เจ็ดครับจะได้เดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะครับ งวดหนึ่งงวดสองไม่ได้รับการโอนจะไปได้รับการโอนในเดือนกันยายนหกเจ็ด สามร้อยเลยนะครับ ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้เดือนละร้อยสองเดือนก็คือได้สิงหาร้อยกันยาร้อยนะครับก็ไปโอนในเดือนกันยายนสองร้อยเลยนะครับผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบสิงหาคมสองห้าหก สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ได้เดือนเดียวได้กันยายนหกเจ็ด หนึ่งร้อยบาทเดือนเดียว ก็ไปโอนในเดือนกันยายนหนึ่งร้อยบาทเดือนเดียวนะครับหนึ่งร้อย นี่ก็คือ คนที่ได้รับน้อยรับมากต่างกัน ตามวันเดือนปีเกิดที่โชว์อยู่ในหน้าจอนะครับ วันโอนครับโอนงวดที่หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับ งวดสองโอนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด โอน เดือนละร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนางวดสามโอนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดโอนเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา ซึ่งใครได้เงินวันที่สิบเอ็ดใครได้เงินวันที่สิบสองใครได้เงินวันที่สิบสาม เขาแบ่งโอนตามวันเดือนปีเกิดครับ สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ สิบสองมีนาคมสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ด โอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่ง มกราคมสองห้าศูนย์สองถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์เจ็ดครับ งวดสองครับสิบเอ็ดมิถุนายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ แล้วก็งวดสองวันที่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็สิบสามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดโอนงวดสองโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์เจ็ด โอนงวดสามครับสิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ด โอนให้ผู้เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ วันที่สิบสองกันยายนหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่ง สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดโอนให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดครับซึ่งจะเห็นได้ว่า ใครได้โอนก่อนโอนหลังในแต่ละงวดนั้นเขาแบ่งโอนตามวันเดือนปีเกิดของผู้ได้รับสิทธิ์ที่ได้รับเงินนี้ครับทั้งหมดก็นำเอาวันโอนเงินผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จากกรมบัญชีกลางมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ สวัสดีครับ